สกัดจากสวิสถึง ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งอย่างที่คุณอาบอกค่ะว่าเปิดตัวไปเป็นแค่ soft launch หมดไปแล้ว ห้าแสน ขวด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะบางทีวันที่อาขายวันแรก ลูกค้าเข้ามาแบบกดไปเลยสิบขวด แล้วอาบอกว่า
อืม
รู้แล้วเหรอว่าดี <laughs> ทำไมซื้อสิบขวดแล้วว่าเพราะว่ามั่นใจสวิสแลบ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเชิญคุณอานั่งเดี๋ยวมาคุยกันต่อถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
นะคะ ใช่
ว่าตัวใหม่ล่าสุดของ Swiss Lab นะคะ ตัวนี้ที่เป็นเซรั่ม อ๋อมันมีดียังไงสารสกัดที่อยู่ในนี้มีอะไรบ้างคุณอา
สารสกัดก็คือห้า ห้าตัวนะคะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เน้นเรื่องของริ้วรอยแห่งวัย
ค่ะ
อันนี้ สี่สิบแปด แล้วค่ะ
อืม
ซึ่งอาน่ะ ตั้งใจว่าถ้าอาหย่อนกว่านี้อีกนิดอาจะไปเย็บแล้วนะ จริงๆ แล้วก็จะไปเย็บอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันตู้ด้วยผลิตภัณฑ์อะไร
ยืดอายุไปก่อน
เออตู้ตู้ไปก่อน
เออ
ได้อีกสักปีสองปีนึงก็ยังจะดีใช่ไหมคะตัวนี้เขาถึงได้ชื่อว่า
ใช่
Swiss Lab Bota คือแบบ ก่อนจะโบฉีดก็ลองโบทาดูก่อน
โบทาก่อน
เออ โบทาเซรั่มนะคะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วมันคือโบตานิกค่ะ เออ
อืม
ริ้วรอย ริ้วรอยความหย่อนคล้อยต่างๆ สารสกัดตัวที่ใช้จึงจะมีความเด่นด้านนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ เรา เราทำงานแบบเราดูผลิตภัณฑ์สารสกัดจากสวิตเซอร์แลนด์ เราค่อนข้างที่จะสบายใจที่จะใช้ เพราะว่าถ้าเขามีผลวิจัย
อืม
ถ้าเขามีภาพการเก็บบันทึก before after ต่างๆ ของผู้ผลิตนะคะ มันจริงทุกอันจริงๆ
อืม
คือมันไม่ได้เป็นราคาคุยและมันใช้กับผิวคนไทยได้
ค่ะ
แล้วก็การขึ้นเนื้อแบบแบบเซรั่มเนี้ย มันเป็นอภิดาลองดูนะ
ได้
มันเป็นอะไรนะคะอ่า ใสๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ใสๆ
นี่ไง จะบอกว่าชอบตรงที่ว่าเนื้อเซรั่มของคุณอา คือมันมีความเข้มข้น
อืม
แต่มันซึมไวอะ
อ่า ลองดูได้นะคะ
เออ มันไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใช่
อืม
สักกระเดี๋ยวมันก็จะซึมหายไป
ซึมแล้ว
ถ้าเราทาที่หน้าเราข้างใดข้างหนึ่ง แล้วมีคนชวนเราคุยอะไรสักแป๊บ พอเราจะกลับมาทาอีกข้างหนึ่ง
ซึมแล้ว
เราจะลืมว่า
ค่ะ
เดี๋ยวกูต้องทาข้างไหนแล้ววะ จริงๆมันเกิดแบบนั้นกับอา
<laughs> เนี่ย แล้วผิวมันจะฟูๆเนาะ
แม่ดูจ้ะ
ผิวมันจะฟูๆขึ้น
มันจะ feel ความฟูได้ตั้งแต่ครั้ง
อืม
ในขณะที่ใช้ feeling ครั้งแรก
ใช่
แล้วยิ่งถ้าใช้อย่างต่อเนื่องไป
ค่ะ
มันจะคือยืดหยุ่นฟูตึงกระชับ
ค่ะ
รูขุมขนชิดเรียบเนียนเอ่อ
ค่ะ
ด้าดูหน้าจุนสิ
เออหน้าใสจริง
หน้าใสแล้วรูขุมขนจุนที่เคยเป็นปัญหาเยอะมากๆอ่ะชิดมากๆตอนนี้เออ
หน้าใส อืม อืมใช่
ก็คือแบบใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขน บอกได้เลยว่าเราพวกเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอาจะเป็นคนที่มีองค์ความรู้นะคะว่าตุลาคมเนี่ย
ยังไงคะ
น้ำจะท่วมกรุงเทพเสมอสมัยตอนเราเด็กๆแล้ว
<laughs> เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
พอสักตุลาเพื่อนมาละ
เพื่อนบอกว่า
อีตุยอีตุยปีนี้มึงอย่าลืมให้กทมเขาผันน้ำมากักเก็บไว้ที่หน้ามึงมั่งนะ รูขุมขนใหญ่เหลือเกิน
<laughs> ไหลบ่อเลยอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าอ๋อก็จะรู้ว่าคืออามีปัญหาเรื่องรูขุมขนเยอะจริงๆแล้วก็จุนก็เป็นคือเราก็เลยคิดว่าเรามีสารสกัดตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าแอลซีบัมนะคะที่จะคอยดูแลเรื่องรูขุมขนของเราคือผิวของเราอะค่ะที่รูขุมขนใหญ่เพราะว่าต่อมไขมันมันทำงานหนักใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า
คือคนผิวแห้งกับคนผิวมันเนี่ยปัญหาเดียวกันก็คือขาดหน้าขาดน้ำขาดอาหารแอลซีบัมก็คือให้อาหารกับผิว
ค่ะ อืม
คือเอ่อมันสกัดมาจากกลีบดอกอันตมุตมิของดอกไม้แห่งเทือกเขาแอลป์ที่อากาศรุนแรงทั้งหนาวทั้งแดดแบบนั้นอะแต่ก็ไม่ตายนึ่ง
อืม อืม
ลองถ้าเอาเอาช่อดอกไม้นี้ไปไปแช่ตู้เย็นศูนย์องศาแต่นุ่นเป็นติดลบนะคะ
อืม
กลีบจะช้ำแต่ว่าอันเนี้ยกลีบของเขายังคงงดงามมีชีวิตชีวาอยู่ได้
ค่ะ
ตัวสารสกัดค่ะนักนักนวัตกรรมสวิสนะคะเขาก็สกัดมาเพื่อให้ผิวแข็งแรงแล้วมันก็จะช่วยลดการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งที่จะไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันทำน้ำมันส่วนเกินมาให้เราหน้ามันในขณะที่ทำน้ำมันส่วนเกินมันทำให้รูขุมขนเรากว้างด้วยแอลซีบัมก็คือตอบโจทย์เรื่องนี้ยังมีสารสกัด
ค่ะ อืม ค่ะ
Glow Age นะคะที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย
ค่ะ
มีไฟโตเซลเทคนะคะ Goji Berry Stem Cell นะคะซึ่งจะมีการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวเราดึงดึงยุ่นยุ่นื
อืม อ ม
ใช้เถอะใช้อย่างต่อเนื่องแล้วเราจะแบบโมทนากับคนคิดนะว่า
อืม
โอ้ยกูโมทนากับคนที่คิดแอลซีบัมให้เขาชีวิตครอบครัวมีความสุขมีดีเพราะว่ารูขุมขนอาชิดขึ้นนะก็สาธุกับเขานะแล้วแบบแก้มอาน่ะที่แบบมันกดแล้วแฟบกดแล้วย้อยอะไรตรงนี้แล้วอ่ะไม่ต้องไปเสี่ยงภัยกับครีมที่มีสารอันตรายอย่างเงี้ยค่ะพี่ดาแล้วราคาก็ไม่แพงแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ลูกค้าได้ค่ะแล้วพอได้ไปแล้วแบบ
อืม อืม เออจริงค่ะ ใช่
ใช้แล้วโอ้โหรู้สึกว่ามันเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วราคาที่อาขายอ่ะแค่นี้
อืม ค่ะ
กลายเป็นว่าอามีพรีเซนเตอร์กิติมศักดิ์ หลักพัน
อืม
หลักหมื่นหลักแสนแล้วก็หลักล้านท่าน
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบเวลาคนทักว่าไปทำอะไรไปทำอะไรมาทำไมดูสวยขึ้น
อืม
สวิตแลบสวิตแลบอย่างเงี้ยให้กับอา
อ่าเขาพูดได้เต็มปากสวิสแลบสวิสแลบเออ
ใช่ค่ะก็คือว่าลูกค้าช่วยกันบอกต่อให้อา
ใช่ ค่ะ
ป้ายยาคนอื่นๆให้อาทำให้สวิสแลบค่ะประสบความสำเร็จจากการบอกต่อเพราะว่าทุกๆท่านน่ะเห็นถึงความตั้งใจที่อาจจะตั้งใจทำครีมคุณภาพให้เข้าถึงทุกๆท่านได้อย่างง่ายๆอย่างเงี้
อืม อืม ค่ะ
ยว่าอันนี้แหละคือคือเคล็ดลับนะคะ
อืมค่ะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคน
เนี่ยเอ่อเรียกว่าทำงานเพียวพลัสใช่ไหมคะคอลลาเจนกินมาสิบสามปี
ค่ะ
ทำเพียวพลัสอาติมาเซรั่มทำเอ่อสกินแคร์มาน่าจะ เจ็ดแปด ปีละ
อืม
แล้วเห็นถึงสารสกัดเยอะแยะแล้วก็การแข่งขันนวัตกรรมต่างๆนานาเนี่ยสวิสแลบจากสวิสเป็นแลบที่สกัด เขาเรียกว่าสารสกัดได้เป็นเลิศยอดเยี่ยมแล้วก็ประเทศของเขาอ่ะก็คือแดดก็ลงเต็มเต็มพี่ดาก็ไปเที่ยวใช่ไหมคะแดดก็ลงเต็มเต็มแล้วยังมีเทือกเขาสูงที่หนาวเหน็บคือภูมิอากาศที่นั่นคือสุดขั้วมากๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ใช่
แต่มันมีพืชพันธุ์ที่เขียวขจี
ค่ะ
มีดอกไม้ที่เขาตะมุตะมิ มีชีวิตชีวาแล้วมีความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่เขาสกัดสารสกัดออกมาชนะรางวัลนวัตกรรมต่างๆเยอะมากตลอดเวลา
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีที่อาทำสกินแคร์
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าพอเราจะทำผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีๆเพื่อตอบโจทย์กับปัญหาผิวของคนไทยและปัญหาผิวของอาเองถ้าทุกคนเคยเห็นอาสมัยก่อนเนี่ยสภาพอาทุกคนก็รู้ดีว่าผิวอาเป็นยังไงนะ
เห็นเห็น เห็นเห็นด้าก็มีโอกาสได้เห็น
ถูกก็คือ
จริง
ลูกน้องพ่ออาอายุอาอยู่มห้าลูกน้องพ่อมาหวัดดีครับพี่คุณพี่ไม่ทราบพี่เผชิญอยู่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนนี่คือลูกค่ะไม่ไม่ใช่ว่าเมียพี่เผชิญ ยังยังยังไม่จบมหกเลยค่ะพี่ ก็คือแล้วพี่เขาสามสิบกว่าคือทุกคนก็คงเคยเห็นผิวอาตั้งแต่เพราะอาเข้าวงการมานานอ่ะนะพี่ดา
ค่ะ ใช่ แต่ยอมรับนะอันนี้เรื่องจริงว่าเพราะเห็นอามาตั้งแต่แบบหน้าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะวัยรุ่นวัยรุ่นไม่ใช่เด็กๆอ๋อยอมรับว่าอาสวยขึ้นจริง
สาธุคือมันดูแลแล้วมันก็ถ้าดูแลทุกๆคนก็ทำได้คืออาอยากให้ทุกคนอ่ะเอาอาเป็นตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตาเสียกบาลนะคะ เป็นตุ๊กตา
ๆอุ้ยหัวเราะเสียงดังขอโทษค่ะคุณอา ขอโทษขอโทษต่อ
เออ เป็นเป็นแบบเป็นตุ๊กตาที่เห็นว่าชีวิตคนเราอะเกิดมามีรูปลักษณ์มีผิวพรรณวรรณะแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลรักใคร่ใส่ใจตัวเองอะมันก็จะสามารถค่อยๆเปลี่ยนแปลงได้
อืม
เออก็สวิตเซอร์แลนด์อะสารสกัดเขาดีมากๆจริงๆและชนะรางวัลอะไรมาเยอะมากแล้วเราเคยเอาสารสกัดจากสวิสใส่ในเพียวพลัส
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
พวกสกินแคร์ของเราแล้วก็ประทับใจมากๆ
ค่ะ
สรุปพอเราจะทำผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ให้ผู้คนเนี่ยใช้สารสกัดเข้าไปบำรุงแบบไม่เป็นอันตราย
ค่ะ
ค่อยๆเปลี่ยนแปลงสภาพผิวให้ดีขึ้น ปรากฏว่าสารสกัดที่เราติ๊กไปติ๊กมาคือเป็นแลบจากสวิสซะแบบ
อืม
เยอะมาก
ค่ะ
แล้วพอเยอะขนาดนี้เนี่ย เราก็เลยคิดว่าเราไม่ใช้แบรนด์ Pure Plus แล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้สารสกัดจากสวิสเยอะ เยอะขนาดไหน เยอะขนาดที่ใช้ S W I S S คำว่าสวิสอันนี้ค่ะ
อืม
มันเป็นคำที่เขาสงวนเอาไว้สำหรับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอาใส่สารสกัดจากสวิตเซอร์แลนด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในผลิตภัณฑ์อาไม่สามารถเอา
ค่ะ
S W I S S มาเป็นชื่อแบรนด์ได้
อืม
การที่เอาคำนี้มาเป็นชื่อแบรนด์เช่น Swiss Lab แบบเนี้ย หมายความว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะจะมีส่วนผสมที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์
อืม
เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างต่ำอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราใช้เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มันเสี่ยงมากเลยเหมือนกันนะคะที่ เราจะเอ๊ะ Pure Plus ทำมาสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
แบบพอขายมันง่ายกว่าไงพี่ด้า
อืม
พอ Swiss Lab มันใหม่มากๆเพราะเอ๊ะคนจะซื้อหรือไม่ซื้อแต่เรารู้สึกว่าคำว่า
อืม ค่ะ
Swiss Lab มันสะท้อนที่ทำให้เจ้าของครีมกันแล้วจริงๆ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ป๊อกอยู่ตรงกลางนะ คุณอา คุณอา
พี่พี่ป๊อกอะ
กับนี่ สวยมาก
สวยจนอาต้องไปเปลี่ยนชุดอะ
ไม่ จะบอกว่าความวุ่นวาย ความวุ่นวายหลังเวที ตอนแรกคุณอาเขามีอีกชุดหนึ่ง แล้วเขาก็แบบ เฮ้ย พี่ป๊อกอะสวยมากเลยอะยังไงอาคุณใส่ชุดไหนดีด้า
อา อารู้สึกว่า
อย่างเงี้ย
ก็เลยช่วยกันดู
พี่ป๊อกก็ช่วยดูแบบลุ้นเต็มที่คือ อาก็แบบเปิดเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดด่วนแล้วก็วิ่งไปโอเอ็มค่ะ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะคุยกับพี่ป๊อก เดี๋ยวเชิญพี่ป๊อกนั่งเลยนะคะ นี่คือพรีเซนเตอร์ล่าสุดเลย พี่ป๊อกตอนที่ทาง Swiss Lab ติดต่อมา คิดนานไหม
ไม่นานค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็น แฟนคลับอาตุ๋ยอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเราชอบดูอาตุ๋ย recap ละคร
อ๋อ
เออเป็นติ่งเขาแล้วเราเอออยู่ๆอาโทรมาก็ดีใจตกใจ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ ก็เลยตกลงเลย
ง่ายดายมากค่ะ
อ่ะแต่ก็ยอมรับว่าพอเป็นพี่ป๊อกเราไม่แปลกใจนะ ว่าทำไม Swiss Lab ถึงเลือกเป็นพี่ป๊อก
ด้วยวัยใช่ไหม
<laughs> สวยไงพี่ป๊อก
อ๋อ
เพราะว่าสวยอะไรแบบนี้
โอเค โอเค
แพรไม่มีอะไรกับเขาแพรไม่มีอะไรกับเขาไม่มีอะไรกับเขา
นะคะ
ถ้าใครรู้จัก
เอ็ม วี วิมอส
แปลว่าคุณอายุใกล้เคียงกับเรา
แล้วพี่
เออ
พี่ป๊อกเหมือนตอนนั้นเลยอ่ะเหมือนในเอ็ม
ใช่เหมือน
วี ตอนนั้นเลย
คือคือหน้าเหมือนสตาร์ฟไว้อะพี่ป๊อก
ก็พยายามค่ะพยพยายามอย่างสุดตัวเช่นกันที่จะทำให้มันเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
สามีก็ทำกับข้าว ครีมให้กินด้วย
ค่ะ ใช่คลีนคลีน
ค่ะ นี่ไงเขาก็เลยแบบสุขภาพดี แต่อย่างเรื่องของสุขภาพผิวอย่างพี่ป๊อกเนี่ยอย่างพออาตุ๋ยติดต่อมา
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนแหละก่อนจะเป็นพรีเซนเตอร์ก็ต้องมีการส่งผลิตภัณฑ์มาให้ลองก่อน
ก็ส่งมาให้ใช้แล้วก็
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าอ่าพอพอมาถึงยุคนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องการอะไรที่มันได้ผลชัดเจน
ค่ะ
ที่ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่เสียเวลาชีวิตมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือพอได้ลองเซรั่มของอาครั้งแรกเนี่ยมัน เข้มข้นแต่ซึมเร็ว
อืม ใช่
ย้อนแย้งที่สุด ทำไมมันถึง
<laughs> เออแต่จริงเซรั่มที่เข้มข้นแต่ซึมเร็วจริงๆ
อ่า ใช่แล้วก็อ่ะแต่สิ่งแรกที่เราเปิดก่อนก็คือมันหอม
ค่ะ อ่า
อ่าเราเป็นอาสายอาหารเราก็ชอบอ่าเวลาเปิดมาปุ๊บ
ประสาทสัมผัสดีได้
เปิดฝา
ภาษา
กลิ่นได้รส
มาดมก่อนเลย ดม
อ๋อไม่ใช่ ก็ถ้าก็คือเราเริ่มเอ๊ะมันหอมพอเราเราก็ชอบหอมหอมยิ่งหอมแล้วก็ยิ่งใช้ดีเนี่ยเราก็ยิ่งชอบแล้วคือครั้งแรกของการทานเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันชุ่ม
อืม อืม
คือ อืมไม่อยากพูดคำนี้แต่มันต้องพูดจริงว่าวัยขนาดนี้แล้วเนี่ยผิวมันจะแห้ง
ใช่
พอผิวมันแห้งปุ๊บเวลาเราทาอะไรไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้ทาแล้วเหมือนทาน้ำเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็คือเท่านั้น
มัน
อ่
แต่
จะรู้สึกเลยเนาะ
า
แต่อันนี้คือมันไม่ได้ทาแล้วมัน
ใช่
รู้สึกแค่นั้นมันคือซึมลึกมันได้มันได้ผลระดับลึกอ่ะครั้งแรกของการทาตื่นเช้ามาเอ๊ะหน้ามันชุ่มแฮะแล้วพอใช้ไปในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันได้ผลอย่างชัดเจนเราไม่ต้องเสียเวลาชีวิตนานเพราะว่าเดี๋ยวเราก็อีกไม่นานแล้วหรือเปล่า
ค่ะ อืม
<laughs> แต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าพอเราใช้แล้วเนี่ยคือมันเห็นผลอย่างชัดเจนได้ในระยะเวลาแค่อาทิตย์เดียว
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่าเออดีจังเลยมันตอบโจทย์ตรงที่ว่าหน้ามันกระชับขึ้นแล้วก็
ค่ะ อืม
อ่าปกติแล้วรอยขนแมว มันจะมีเล็กๆอ่ะ
เวลาส่องกระจกแบบขยายใหญ่มันจะมีผิวเป็น
คือ เขียนไม่ลึก
ใช
ริ้ว่
ริ้วรอยที่ไม่
ถึง
ๆใช่
ลึกแต่เป็นขนแมวซึ่งอันนั้น
คือ
เออ
น่ะตัวร้าย
ใช
ทั้งทั้ง
เลย
่
ที่บ้านเราไม่ได้เลี้ยงแมว
เออมันไม่ได้ขนแมว
แต่ทำไมเรามีขนแมวบนหน้า
มาเออทำไมเรามีแค่ขนแมวหน้ามันไม่ได้
คนละขนแมวค่ะพี่
อ๋อเหรอโอเคขอโทษ
เส้นเล็กๆเส้น
ค่ะ
หน้าเรา
แล้วยิ่งแบบเวลา
เล็กๆ
ลาย
ส่องกระจกที่มันเป็นกระจกขยายอะเนาะ ยิ่งเห็นชัดเราก็จะตกใจ
ตกใจนะตกใจ อืม
และริ้วพวกนั้นนะคะมันดีขึ้นไหมคะ
มันดีขึ้นมันตื้นขึ้นคือโอเคในในสัปดาห์แรกเนี่ยมันยังไม่ได้รู้สึกว่ามันหายไปเลยแต่ว่ามันมันตื้นขึ้นมันจางลงจริงๆ
ค่ะ อืม
แล้วพอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเราเรียบแล้วก็ลื่นขึ้น
ค่ะ
การใช้ เซรั่มสักตัวหนึ่งใช้แล้วหน้ามันลื่นขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นการแบบมัน ฟื้นฟูจิตใจเรา
ใช
ใจฟู
เหมือนกันนะใช่
่ใจฟ
ใจฟู
ู
นะคะ
ค่ะ
มันทำมันทำให้เรารู้สึกว่า
เออ
เอ๊ะ มันเหมือนผิวเรามัน glow glow อ่ะ
ค่ะ
คือธรรมดาแล้วอย่างระหว่างวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอาจจะต้องเติมแป้งบ้างหรืออะไร แต่อันเนี้ยหน้ามันใสโดยที่มันไม่ต้องไม่ต้องซับหน้าค่ะ
อื
ก็เพราะว่าตัวนี้เลย
ม
เพราะ
อืม
โบตาเซรั่ม
มันคือ การแต่งหน้าติดที่ยาวขึ้นก็คือ่ว่าคุณภาพผิวของเราดีขึ้น
อืม ใช
ใช
ใช่
อย่าง
่
แต่จริงนะพอพอผิวเราดีอ่ะเวลาจะแต่งหน้าก็ไม่ต้องถมอะไรเยอะ
เงี้ยค่ะ
หน้าไม่ลอยด้วย
เบาๆใสๆสวยๆได้เลย
ใช่ ใช่
ค่ะเนี่ยอันนี้คือเป็นความประทับใจ
ใช
ครั้ง่แรกหลังจากที่ลองใช้แต่ว่าอย่างพวกเรื่องของริ้วรอยอ่ะพี่ป๊อกพอพี่ป๊อกลองเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะแบบเห็นผลสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่จะลองใช้เซรั่มตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆภายความชุ่มชื่นเนี่ยภายในคืนแรก
ค่ะ
ริ้วรอยให้หนึ่งสัปดาห์
อ่า
เท่านั้นเลยรู้สึกเลยว่ามัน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 จางลงอย่างชัดเจน
จะ ดีขึ้น อืม
คือ
ค่ะ
ค่ะ
ทาเป็นประจำเช้าและก่อนนอนนะคะแต่สำหรับอาตรงไอ้รอยรอยโรยของอาซึ่งมันน่ากลัวมากตอนนั้นอ่ะอาทาอย่างหมกมุ่น
ใช่
หมกมุ่นคือหมายความว่าโทอาใส่ประมาณไหน
คือมันซึม ซึมสักพักอาก็ทา
อ๋
กลางวันก็ทา
ซึม กลางวันก็ทาคือหมกมุ่นเพราะอยากรู้มันดีจริงไม่จริง
อ ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าหมกมุ่นทามันก็จะเห็นผลได้เร็วแต่ถ้าทาเป็นกิจวัตรแบบพี่ป๊อกเช้าเย็นก็จะ
ใช่ อยู่บ้านอยู่บ้านมีเติมค่ะอยู่บ้านมีเติมเพราะว่าบางที
ประมาณนั้น อยู่บ้านเติมด้วย พอเติมแล้วมันดีแล้วมันมีกำลังใจ
ใช่เพราะแบบเอ๊ะพอยิ่งทาเราเดินเข้าห้องน้ำแล้วแบบอ่ะเอ๊ะดีดีฮะเออ
เออ ผิวสวยเออแบบนี้
มันเรียบเนียนนะ
ใช
แต่จริง่
มันเรียบเนียน
ก็อย่างผิวพี่ป๊อกเนี้ยมันจะมีความแบบว่าผิวฟูๆ
ใช
แล้วก็มีค่วามเรียบเนียนมากขึ้น
แต่แต่ก่อนเราจะรู้สึกเลยว่าแบบแต่แต่ก่อนนะคือรูขุมขนมันเห็นอะ
พอคนเราอายุเยอะนะมันเป็นไปตามแบบใช่
เว ยิ่งเวลาเราเราลงรองพื้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะเห็นชัดเจนมากแต่อันเนี้ยเรารู้สึกเลยว่าเอ้ยผิวเราอาจจะ
ใช่ใช่
กลับมาเหมือนเด็กๆได้หรือเปล่าที่เรามันไม่มีรูขุมขนน่ะ
อ่า
มันกระชับมันเรียบขึ้นค่ะ
ค่ะ ใช่อืมค่ะ
อืม
อันนี้แหละคือความประทับใจนะคะที่พี่ป๊อกเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้ลองใช้
ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดด้วย ขอย้อนถามกลับตอนนั้นพี่ป๊อกรู้จัก Swiss Lab จากไหน
จากอาตุ๋ยเนี่ยแหละค่ะ
แนะนำให้ได้ลองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เพราะว่าดิฉันเป็นแฟนคลับเขาไงดิฉันก็เห็น่เขาพูดถึง
อา
เขาขายไม่หยุด
ในรายการ ในรายการเขาบ่อยๆไงเราเราก็เลยได้ดูว่าอ๋อโอเคเอ่อสวิสลาอาตุ๋ยทำมีคอลลาเจนแล้วก็มีเป็นอ่ะ
อ่า ค่ะ
บำรุงผิว
สกิน
บำรุง
ด้วย
แคร์
ผิวใช่
สกินแคร์ด้วย
ค่ะทีนี้อยากจะให้พี่ป๊อกบอกสักนิดนึงละกันว่าสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างมีริ้วรอยวิธีการใช้ Swiss Lab ตัวใหม่ล่าสุดนะคะโบทาเซรั่มใช้ยังไงบ้าง
ก็พอเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ทาตัวนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วด้วย ที่ชอบที่สุดคือด้วยราคาที่มันทำให้เราทาได้อย่างสบายใจ
อืม
เราจะโหมเราจะประโคมเท่าไหร่
จะโบกไปเลยก็ไม่ต้องกลัว
โบกเท่าไหร่ก็ได้ใช้วันละขวดยังได้เลย
โอ้
พี่
ใช่ไหม
ใช้วันละขวด
พี่
ด้วย
อ่ะ
ไม่ใช่คนแรกเพราะว่าลูกค้าบอกว่าใช้วันละขวดก็ไม่เสียใจเลยเพราะว่าสอ่งร้อยบาทเท่านั้น
ราคา ใช
ใช่ใช่
ใช
แต่ใครใช้วันละขวดได้อาจจะไปกราบที่บ้านนะ
่
ก็คือ
ว่าทาอะไรทาอะไรวันละขวด
เวลาเวลาสั่งซื้อซื้อสามร้อยหกสิบห้าขวดค่ะเห็นแล้ววันละขวด
ทาอะไรนักหนา จริง คือพอพอราคามันไม่ราคามันไม่แรง
ใช่
จะไม่ประหยัดไงเหมือนไม่
เรา
เออ
ต้องไปเขียน
พอเราไม่ประหยัดเรา
ใช
เรา
ไม่ต้อง
่
เวลาเราเวลาใช้ครีมแล้วมันไม่ต้องกังวลอะ
เขียน
อืม
ว่าอุ๊ย อ่าเนี่ย
เดี๋ยวหยดเดี๋ยวหยด
drop เนี้ยร้อยหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันยิ่งทำให้
เออจริง
พอยิ่งมีความกังวลใจอ่ะริ้วรอยมันก็มาอีกแล้วอ่ะ
ถูกอ่ะก็จริง
โ
เออ
นะก็จริง
ถ
คลิกนิดนึง
อุตส่าห์ทาครีมแต่ริ้วขึ้นใหม่ว่างั้น
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้แบบว่า drop เกินอุ้ยตายแล้วหมดไปหก่ร้อยแล้วไม่ได้
ครีมมันแพงอะไรเงี้ย ใช ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
แต่นี่คือ ทำหกใส่ยังไม่ไม่เศร้าเลย
เทอย่างเงี้ยเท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 ได้เลย
เออจริง
พอเราใช้ได้อย่างสบายใจเราไม่มีริ้วรอยแล้วเราก็เติมด้วยอ่าตัวครีมของของอาตุ๋ย
ค่ะ ของ Swiss Lab
อ่า Swiss Lab อีกอันหนึ่งเสร็จแล้วก็
คือแบบ
ทาเพราะอ่ะ
กันแดดด้วย
กันแดด
รอสักหนึ่งนาทีแล้วก็
ค่ะ
ทากันแดดซ้ำ
ค่ะนี่เป็นไงล่ะเคล็ดลับ
เฮ้ย ต้องให้ครีมซึมแล้วทากันแดด
นี่
ใช่ไม่
นี่คือตัว
ไงเขารู้
ได้
จริงนะเนี่ย
ไม่ได้แต่ละตัวที่เราทาเราเว้นระยะให้เขานิดนึง
ใช่ ค่ะ
จะบอกว่าร้องเพลง Happy Birthday เหมือนตอนแบบล้างมือ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้
ไม่ต้องขนาดนั้น
ค่ะก็คือเอาง่ายๆว่าให้ตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมเนี่ยมันเซ็ตตัวให้มันซึมนิดนึงแล้วก็ตามด้วยกันแดดได้เลย
เซตตัวนิดนึงใช่ ใช่แค่นั้นสามตัวสวยแล้วอ่ะ
ค่ะ ก็ครบเลยเนาะ
ใช่ชีวิตชีวิตง่ายมาก
ใช่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างก็คือสั่งครบเซตไปได้กับ
อืม
Swiss Lab นั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้เราได้คุยกันแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่ป๊อกเนี่ยฝากถึงผลงานและการปีนี้จะได้ดูละครไหมหรือติดตามพี่ป๊อกได้ที่ไหนยังไงบ้าง
อืมค่ะ ก็ตอนนี้ปีนี้มี
หายเหนื่อยจากในแม่ลี่ยังคะ
<laughs> ดู
คุณชายแบบว่า
ดูทีไรก็เหนื่อยทุกทีเลยนะ
สู้กับเต๋าสมชาย
เออจริง
เป็นคนที่ทุบพี่เต๋าแหลกลานได้ขนาดนั้น
ทุบพี่เต๋าทุบแหลกเลยทุบพี่แท่งด้วย
อืม เหนื่อยไหมคะนี่จะได้ดูเรื่องใหม่หรือยัง
ใช่
อ่าถ้าเผื่อของต้นปีนี้ก็จะมีสองเรื่องค่ะมีซีรีส์ Survival แล้วก็มีเป็นละครของช่อง
ค่ะ
Workpoint ค่ะกำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็มี MasterChef นะคะ
อันนั้นอันนั้นติดตามดูเป็นประจำอยู่แล้ว
ติดตามด้วยแล้วก็
ค่ะ
มีช่อง YouTube ของตัวเองค่ะชื่อรายการนอกแผนที่ทำกับพี่ตั๊ก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปเที่ยวตามชุมชนต่างๆเป็นเที่ยวเมืองรอง
อ่า
แล้วก็ไปดูวิถีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นรายการแบบดูสบายๆไม่ไม่ว่าร้ายใครเลย
ค่ะ ค่ะ นี
เที่ยวบุก่เบิกไปบุกเบิก
ค่ะ
ที่นู่นที่
ใช
นี่พอเขาบอกว่าไม่ว่าร้ายใครเลยเขาหันมาทางด้าวอ่ะ
นี่ที่คนเขาไม่ค่อย่ไป
ใช่ ไม่ไม่ว่าร้ายใครค่ะ
โอ้โห ยิ่งแบบลูกแขนแล้วคือร้อนตัวขึ้นมาเลยอ่ะ
ของด้าเหรอคะ ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ว่าก็ไม่รู้สึก
หัวเราะอย่างเดียว
เออหัวเราะอย่างเดียว
ค่ะแล้วอย่าง chef's table เมื่อไหร่จะได้ทานกันอ่ะ
ก็เดี๋ยว
เปิดไหมเปิดไหม
ไม่ยังยังค่ะเพราะว่าเวลาในการทำงานก็ค่อนข้างเยอะแล้วไม่อยากออกตัวว่าจริงๆก็ไม่ได้ทำอาหารอร่อย
โอ้
<laughs> คือเป็นอ่าเป็นนักเรียนค่ะที่เรียนมีความรู้ในด้านนั้นแต่ว่าทำอาหารอร่อยหรือเปล่านี่ ไม่การันตีจริงๆแต่ว่าสามีทำอร่อยค่ะ
อ่า
สามี ทำอะไรนะ
เป็นไง
ก็
คะ
คุณอา
สามีทำอาหาร
โอ้ตบมือตบมือ
ปรบมือเห็นไหมคุณอาคุณอาสามารถพูดได้ไหม
ด็อกเตอร์ตักฉันจองแล้วนะคะ เออไปจองอะไรผัวเขา
แล้วคุณอาสามารถพูดได้ไหมว่าสามีทำอาหารอร่อย
ด้าทำไมร้ายอ่ะ ได้อย่าไลฟ์สิคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรลืมไปลืมไปลืมไปเดี๋ยวจะต้อง
นี่อาตุ๋ยนะนี่อานะปูชนียบุคคล
เดี๋ยวจะต้อง
พูดอันนี้ร้ายกว่าอันนี้ร้ายกว่า
หนักกว่าอีกเลยอย่างนี้
เอ๊ะอยู่ยากแล้วฉันเนี่ยเออ
ทำร้ายกันเองเนาะ
สุดท้ายนะคะ คุณอามีอะไรอยากบอกพี่ป๊อกค่ะที่เขาแบบว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ของ Swiss Lab ของคุณอาเนี่ย จะร้องอีกแล้วเป็นคน sensitive
เอ้ยจริงจริง
ใช่ใช่เขาเป็นคนแบบว่านี่ไงเห็นไหมจะร้องไห้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ อาไม่เอาสิ
จริงๆขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณอามากกว่าขอบคุณอามากกว่าค่ะ
คือแบบว่า อ่าจริงขอบคุณพี่ป๊อกเพราะว่าพี่ป๊อกเป็นคนเลือกคือแบบเป็นคนเลือกทุกอย่างที่ดีแล้วก็
ค่ะ
เป็นคนที่แบบสวยไปซะทุกอย่างคือมองทะลุความสวยเข้าไปก็ยังเห็นวาจาที่สวยงามก็ยังเห็นกิริยาที่สวยงาม
อืม ค่ะ
จิตใจที่สวยงามแล้วก็พี่ป๊อกเป็นคนที่เลือกแบบผลงานที่ตัวเองจะสร้างจะทำจะฝากเอาไว้
เลือกเลือกค่ะ
แล้วทำสุดฝีมือทุกอย่างแล้วแบบ Swiss Lab อ่ะก็คือเราอ่ะเป็นแบรนด์ไทยแล้วก็เราเป็นน้องใหม่แต่ว่าอ่าแลกมันด้วยชีวิตของอาใช่ไหมคะกับประสบการณ์สิบสามปีของ Pure Plus แต่อาก็ไม่รู้ว่าดาวแบบพี่ป๊อกอ่ะจะรู้สึกแบบโอเคกับ Swiss Lab หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแล้วพอพี่ป๊อกแบบเอาไปใช้แล้วก็รู้สึกดีแล้วก็เลือกที่จะตอบรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ
ค่ะ
Swiss Lab คืออาแบบโคตรปลื้มโคตรดีใจอาดีใจมากจริงๆบอกเลยขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะอ่ะขอ
มากๆ
มาก
เสียงปรบมือให้กับอาตุ๋ยแล้วก็พี่ป๊อกด้วยนะคะ